โอ้เออกระแทบอยู่อันยากระป๋อง
อาจสิบ่ถึกที่ปากปานใดสบายดีพี่น้อง
นะ
สวัสดีพี่น้อง
สวัสดีพี่
ไปดี
อ้าว
น้อง
พี่น้องนั่งจบๆก่อน
กินหยังก่อนนี่ข้าวปุ้น
กินข้าวปุ้นพี่น้อง
เอาด้วยเหงื่อมันเด้อ
มาเล่นอยู่เที่ยงบ่ดาว
เออข้าวปุ้นนุ่มเส้นวะ
ป้ามาเล่นน้ำ
อืมใส่
มาเห็นน้ำน้อง
น้องสาวเพิ่น
อื
สาว
บวง
ม
คน
เห็นน้องสาว
ไปหางัว
เออ
งัวบ่เห็น
งัวบ่เห็นแต่แต่วันศุกร์ถ้าวันศุกร์จะฮอดวันอาทิตย์เดี๋ยวมาหางัวหลอกมาแต่หน้าคุณ
ไปเชิญ อ่านในแม่เหงื่อเจ้าตัวใด
เอาในแม่หนึ่งไง
แล้วอันโอ้ยไปแหวนกก็ว่าเมื่อยเด้ว่ะไปไปบักหลาไป
พากันรอหางัวพร้อมบ่
ดอกหางัวแล้วมาแต่หน้าโคกบ่ได้
หลงหางัวน้
มาทางใดนี่หน้าโคกบ่
มันไปทางใด มันไปทางใดมันละออกนั่นมันแล่นลงนะ
ทางหน้าอีกเทินผมไปนำกลางหัวป่าวันหน้าพอว่าห้ามก็เห็นแล้วแล้วมากินข้าวแล้วมันจะไปไปทางนั้นอีแววเลยเห็นแล้วเห็นมันขึ้นทางผม
โอ้ยแสดงกันไปแล้ว
โอ้ยมันไปแล้ว
คือทางนา
ำ
แม่น
ดูเพิ่นรู้จัก
น้ำ อันนี้
ทางหน้าทางหน้าน้องกุ้งลูกหล่ะ
เอาตักได้บัดนี้
ตักเองบ่
ตักเองและหน่อยหลายเด้
ไปเชิญเอา
เออ
ไอ้เด้อกระปุ่นบักหลากันบ่อิ่มก็ได้
เอาบ่นี่ไปเชิญทำได
มาจากหน่อยอีกนะจะว่าพิษบ่พิษบ่
ห่วยดีหน่อยหีบอยู่
คือสิ
พอ
ปลากระป๋อง
แม่น
โอ้ยมากินมาก่อนนี่
เอาด้วยเหงื่อเอา
ชิมันน้ำตาลอยู่พี่เด้อคันมันน่ะอันอยากมันเค็มนำหน่อยหนึ่ง
กินในไม่เชิญตัวนี้เอาเลย
เดี๋ยวเราสิเอาอันนี้ใส่จักหน่อยหนึ่ง
เอาบ่ติดไก่ไปเชิญแหนอยู่
มาเช้าเมื่อยเลยก็ว่ายมาเวน้องสาวแล้วไปไปหาเมื่อยว่างูไปทางบ้านหน่อยงูมาทางบ้านหน่อยไปเลยว่ะ
อืม
โอ้มันไปแล้วมันไกลมันออกจากหมู่แล้วท่านของเราเนี่ย
ออกแต่หึงแหละนะจังว่าเฮากลัวมันสิไปทางใดวะ
มันขึ้นพูนอยู่ทางบ้านแล้ว
ไปลาดของมือไปกูมือ
ห้อยปังพูน มันขึ้นแล้วว่าทางห้อยปังพูนบ้าน
เออ
คืน
บ้านขึ้นมาค่ำขึ้นแล้ว
คืน
บ้านบ่าวใบก็ไปแล้ว
มาอายกูมือ
ทางนาโฮคำเด้ทางนาดูเด้
ไปพ่อใหญ่ก็ไปแต่ย่ามมือเศร้าไปแต่เศร้าพุ่น
ไปแล้วนะดูก็ไป
ไปหาลัดน้ำหมูมัน
สวยแล้วจังมา
งัวเนี่ยมันบ่เมื่อมันสิมันสิไปน้ำหมูหรือมันสิไปทางไสเนาะกิน
ก็จังว่าแล้วมื้อนะเราจังว่าไปเผาไอ้ไป
มาสิ
พอไป
เผางัวเขาเจ้า
มาเลยไปเผางัวในบาง
บ่เลยมันบ่แม่น
วางใด
ว่าแล้วมันบ่แม่นน้องซิโน่พู้นแหละ
บักทัด บักทัดเสร็จมาว่าอ้ายเห็นเลยงัวหัวลืมเจ้านั้น
ก็เผางัวเขางัวเผามันก็บ่ได้ที่เนาะ
แม่ก็มา
กินข้าวปุ้
มัน
ดีใจ
นพี่น้อง
บ่แม่น
ว่า
ข้าวปุ้นข้าวปุ้น
บ่พอหยังปรุงเอาเด้อเฮาอันอย่างอันเฮ็ด
อัน
อยากอันเค็มนำจักหน่อยได้ได้ได้น้ำตาลทางหลังเด้อ
หน่อยหนึ่ง
ให้เราแหน่
ทำ
เข้มแก่หน่อยหนึ่งเด้
<laughs>
เติมน้ำตาลเข้าไปมันก็
อ พอดี
อัน
เออ
เอ๊ะก็ดีใจแล้วเฮ้ยว้ายโทรเบิ้ง
ดีแล้วบ่
งัวเห็นแล้วบักคำก็ไปแล้วบาด
อ้าว ว่าเห็นงัวแล้วเนาะ
ไปเผาบ่เนี่ย
<laughs>
ไปเผาหึงมาแล้ว
พอใหญ่ไปน้ำก้นแล้วบาทนี่
บ่แม่นว่ะ
อีพ่อหัวขนาดจักจ่อยกว่าเก่าก่อนว่า
อยากจอยกว่าเก่า
แต่มันบ่แม่น
ไอ้ก๊อตอ่ะ
เอออันตองข้อมันกับสีแดงโอ้โอ้ยบ่แม่นแล้วลูกล่ะ
เข้ามันขาดบ่
เท่าบ่มีผูกคอตองคอแดง
บ่มีเข้า
โตอยากเหลืองๆเด้เนาะ
โตเรืองหัวมันก็บ่มีเขาอีหล่ะเอ้ย
เออ
ไอ้ยังมันขาดซั่น
เสือกนะผูกคอมันนี่เสือกผูกตองคอครับ
มันสิไปเสื้อเก่านี่ว่าจังไดเนาะ
เชือกขาดบ่แม่นคอบ่แม่นอันตรงมันขาดเชือกน่ะ
เออ
อันนี้นะปลาดู
โอ้ยเชือกก็ได้
เออยังแต่ตองคอ
เอื้อยกับน้อง
แล้ว
ปลาดูก็สิอันนี้
ไผเฒ่ากว่ากัน
เบิ่งเด้อตีเอ้ยกับน้องไว้เฒ่ากว่ากัน
เบิ่งเด้อ ไผเฒ่ากว่ากันเอื้อยกับน้อง
พี่น้อง อยากว่าอยากซ้ำกันห่างกันที่จริงห่างกันหลายปีเติบ
ฮ้วย
ว่าย
โอ้ย
สิบปี
ที่สาม
อีนางได้อีเพิ่นเพิ่นผู้เสีย
เอ้า
ห้าสิบหกสิบ
ก็ได้สามปีเนาะ
อืม
อีนางผู้เสียก็ได้สามได้สามปีแต่น้องห่วมเฮ้ย
ใช่นี่แหละ
มา
เคยขัน
มาอันที่แต่บอบอมาอันที่แต่เพิ่นนี่กับบักสวง
ไอ้น้ำจะมา
ปีละลูกลงไปบาดนี่
อยากกินบ่ปี
มาแวะได้กินข้าวปุ้นเนาะ
กินกระปุ่นได้ล่ะ
อืม
ตาก็บ่กินมันติดหมูเลย
มีหมู่เล็กน้อยเนาะ
อืม
ติดอยู่บ่ปะซุน
อืม
แล้วเปิด
เผ็ดอยู่ได
กินกระปุ่นแล้วมาหางัวมาเวน้องสาวบ่มาบ่ได้ได้แต่มาทางนี้
เขา
ต้องหอด
อยากมา
เจ้าเอิ้น
แน่
เออเพิ่นเว้ากันน่ะอยากมาแต่เฮิงน่ะบ่ได้มา
ขนมจีนเนาะทางนั้น
บ่ได้ไปบ่ไปกันยากเฮาคือกันเลย
อืม
ๆว่าอยากมาแล้วมันต้มหอดบ่ชุกปึกมาหาดอกงัวว่ะแต่น้ำหอดก็มาแล้วบัดแล้วขึ้นก่อน
มันไปในหัวเขามันสิออกจากเขาแล้วมันสิไปบัดนี้
อืม
เขาไม่เอาแต่มือฝุ่นได้ไปซักเนาะยิงแต่มือน่ะ
ใจได้คันยิงเอา
ไว้แต่ของอันนั้นแหล้ว
เองว่าเพิ่นอยากให้เพิ่นกู้เนาะ
มันน่ะไปบางใหญ่
อืม
อืม
ไปก็ไปเลย
เสียดายเลยเนาะ
ไม่ได้แล้ว
งัวเป็นตัวเป็นหมื่นเนาะ
โอ้ยตั้งแต่มาขอเดี๋ยวจะมาใหายน้ำนี่อยู่มาคือบัดละใหายหายสามอย่าง
ให้บ่เป็นแหละเห็นจังได
<laughs>
ให้มันก็บ่ได้เนาะ
พอร้านกับ
จับบ่ได้เดะน่ะ
โซ่
ได้ยินแต่ว่างัวประเชิญเจ้าผู้หรือเสือกขาดอะจ้ะ
อืม
ว่าสิยิงเอามืออื่นนะจ้ะ
บ่ได้จ่อย
เด็กน้อยยังออกไปไล่ก็บ่ได้บ่
อืมนะจับภาษาฮะ
บักนิ้วเด้
อืม
ถือเสือกเลาะอยู่
เสียดายเลยเนาะ
บ่ได้
อืมอืมจะได้แล้ว
ยิงหาเห็ดกู้รู้แล้วฮะ
อืม
คนเขาก็ซื้อแล้วเนาะ
อืมปล่อยได้เห็นนั่นได้มันเนาะ
อืม
โอ้ย
ว่ามันจำเป็นค่ะ
อืมจับกับได้
แล้วถิ่มซื่อ
จะมาซื้อใช่
น้ำข้าวปุ้นปลากระป๋องก็แซ่บคือกันเนาะ
เตะมาแล้ว
อืม
ผู้มักเป็ดกับผู้ที่เฉยเนาะ
พอดี
ก็บ่แห้งเลย
พากันเริ่มแต่ไสก่อเช้านี่พากันไปทางใดเกาะเช้าเริ่ม
พอนั่นก็ขึ้นอาบอ
ไปเริ่มอยู่ไสแต่นาบ่อพุ
อาบอต่อมากห้ามก็ขึ้นตั้งไฟแม่ผิดต่อมาอีกก็ห้ากับผ้าขวมผ้าขโมงมาผิดแล้วอืม
อืมทางง่วนน่ะมันไปทางพุ้นบ่
อืม
เขาว่าอีแววให้มันขึ้นทางพุทธเนาะฟังพุทธ
อืม
พู้นแหละขึ้นทางนั้น ขึ้นทางบ้านเขาบ่าวใบ
ต้องวนไปทางนั้นแล้วฮะ
วิทย์แล้วคุณน่ะ
อืม
ทางน้ำพวกน้ำข้ามผมเลยไปเบิ่ง
จักแหล้วหาไปคันสิเป็นของเรามันอาจสิเห็น
อย่างว่าแล้วยังว่าตื่นมาไปเขาปล่อยงัวปล่อยกล้วยงัวโฮมถุงได้นั่ง
อืม
สิไปหานำอยู่จักมื้อครับ
อืม
ทางเชื่อหมอดู
เขาสิเห็นบ่
เขาว่าสิเห็น
ทางใดก็หมอดูว่าทิศใดมันอยู่ทิศใด
ทิศทางนาบ่อทางนาดู่พู้นแหล้วทิศน่ะ
อืม
อืม
สี่มอได้เลย
ไปเบิ่งนะเขาว่าจังสิเห็นอยู่
มันจะเห็นอยู่เอามันไปวันศุกร์เนาะ
เออ กินกินน้ำสั่ง มันบ่ยังงามมาแล้วเนี่ยเบิ่ง
หือ
เอาเห็ดครัวได้มั้ง
กินน้ำสั่งมันจะว่ามันทำบ่ยังงามมาแล้วมันจะเบิดเลย
โอ้
ตาบัวเรืองแล้วก็ดูบุญได้
อยู่ไส
เรื่องห้ามดิ
อยู่พู้นแหละ
เออ
อยู่โน่นหน้าพู้นแหละมี
ไฟฟ้า
นั่นแหละ
ไฟฟ้ามีหยัง
เขาเขาไฟฟ้าคือกันสามหมื่นแล้ว มันไกล
อืม
ไปใกล้ๆหนึ่งยังสามหมื่นส่ำเรือนเจ้าน่ะมันบ่ฮอดดอก ลัดทุ่งนาน่ะ
เหาะไปหา ไปบอกเหาะแล้ว
โอ้ยก็เลย
เครื่องรักมา
ก็แอร์
อืม
เคลียร์กับเป็นการไฟฟ้าทางเมืองเบิ่ง
อืม
เออบทพี่แล้วกำเนิดบ้านน่ะ
หึ
หาการไฟฟ้าทางเมือง เมืองไช ไชภูทองเขาก็ลงมา
คุณเอาเบอร์เพิ่นไว้แล้วมื้อนี้
นี่ เขาเพ่นดิกินเลยบ่หึ
แล้ว
มื้อนี้แหล้วเข้าเพล
หน้าขับหาง
หึ กินอีกที่เทินกินไปเลยอิ่มแล้วนี่นะ บักติตาโอ้เห็นเขาหลีดเลยเห็นจิ้งหรีดเขาจิ้งหรีดหรือว่าไปเนาะ
มันถูกแบบก็ขอพูด
มันบ่มักเพราะ
มักไปนำกันอยู่แล้วแหล้ว
ติดกันแล้วปอกว่าเมาหั่นก็
อืม จิ้งหรีด
แล้วก็รู้จักกันไม่ได้กับน้องเนาะ
เนาะจัก
รู้จักกัน อีเนยเด้ ก็ก็ลูกคือกันแล้วมาเห็นกันเนาะ มันเคยไปอยู่นำกัน
คนไร
อืม
ก็จับตีนมันเนาะเลือดมันออก
ไป
อยู่น้ำกันในเนยตะกี้
ผู้ใดซับตีไผ
เอาไปเลยเธอเลย ติ
เนย
น้ำ
ทับตีนตา
อืม
จับตีนอ้ายเลือดอ้าย
จังหวะ
ชับจิตอ้าย
ออกหายก้าก็
ไผใหาย
เนย
ไปให้เลือดผู้ผู้ชับผู้เลือดออกหายอยู่
บ่ค่ะ
จับเนยพี่ด้วย
จับพี่เลย
ตายจับเลยวี่เลย
หายกากบ่
บ้านเบิ่งเลือดยาวโดดมาจับเนยวี่โดดบาทหนึ่ง เนยก็ล้มปั้วลง
กินน้ำหอนบ่
น้ำหอดเอื้อยไปนี่แล้ว
มีใส่น้ำหอนนะ หืม นี่
รถ
อ้าวมีรถบ่เดี๋ยวว่าเอาขึ้นมานำ
เอาขึ้นมาให้ป้าหน่อยกว่า
จ้าจะได้จังสิกิน แต่ป้าเอาเองหรอวะเออ
อืม
ยืนมาให้ป้าหน่อยมันเผ็ดได้เหยคน
ตีนไก่ฮาโธ
กูก็บอกกินได้กูกินแต่ตอนมันแหละ
ซุปเปอร์ โอ้ยลมเนาะ
ลมแห้ง
อืม
โอ้ยกระบะป่าเนาะกูไปกินเกี่ยวเกี่ยวกักเนาะ
มันหลายคนอยู่นี่ไฟล่ามันอยู่
มาแล้วว่า
เออ
ล่มกับไข่นี่เฮ้ยมันบังของโตนะเฮ้ย
ฮะ
มันบังป่าบังดงของเองกับบังของเขาเห็นหัว
อืม
กูปี้หอยสุ่งไก่พอใหญ่ไหลเอาเลย
ระบาดไปนะ
ไว้ตกเป็นผูเผ็ดแล้ว
ลมมันแห้ง
เอ้ยแล้ว
ตกเป็นผูเผ็ดแล้วแต่ละเถื่อ
แล้วเผาไก่แล้ว บ่เผากินแล้วไก่แล้วไก่กัน
อืม
หลายแต่ไก่แล้วนะ
ห่วยไก่หมูยังแผ่แล้ว
ต่อยตะข้าม ไก่ ตามกระดูกป่า
หัวมีแต่เราเลี้ยงเนาะเลี้ยงเต็มอยู่
เลี้ยง เลี้ยงหมูขาติ
อืม
ต้มน้ำห่อนไปน้ำทางตัว กิน
เล่น ถ้าอยู่มันบ่ฮ้อนหนาวบ่อยากปานใด
อืม คนน่ะ คือว่าแห้งกระล่มแห้งมื้อนี้เนาะ
อืม
หนาวมาอีกแล้ว
คือว่าหาก็ฮ้อนมื้อเดียวแม่นบ่ ฮ้อนมื้อเดียวเนาะก็มะนาวอีกแหละ
ได้ขนมแฮกได้ไปนำทางกันนะ
ไป
เด้นี่ยาย
หั่นแล้วเพื่อว่าพุ่งขึ้นว่ะ
กินบ่
ขนมสี่ก้อนห้วยมันขึ้นแล้วก็
อม
อมแล้วก็ไข้แล้วบ่
ไข่แล้วมาออกห้องคอก็เช่าได้ลูกหล่ะ
ท้องแม่ใหญ่ขึ้นสิพุ่งสิท้อง
เดี๋ยวนี้
อืม เราเป็นอันยังก็ มะขลัง มะขลังบดเบ่งน้ำแข็งนี่บีบนี่
เอ้ยไตไต
บวมว่า แล้วเป็นไต
เอ้า
มันเป็นมาไข่ล่างดอกนอหล่ะ
ไตกัน
ไตแล้วคะแนนน่ะ
ไข่ได้
พ่อใหญ่ใส่
อืม
ไม่ใหญ่เมียพ่อใหญ่พายเด้
อันนี้ทางหย่อนนะ
ท้อง
เออ
ท้องขึ้นองลงคุ้งพี่ท้องนะ
อืมอืม
แม่ม่านกับบ่ปานเลย
ไต
อืม
แบบเอือทุ่ง
อืม เหลืองได้
แบบเอือทุ่ง
กินลายกับบ่ได้
เอ้ามื้อเช้านี้พากันไปไสวะ
ไป
อันนั้นแหละเขาไม่ย้ายนะ
ลาอะไรพี่น้องเอ้ยขอบคุณคนที่เข้ามารับชมนะพี่น้องเด้อ
ไปทางไหน สบายดีพี่น้อง
สบายดีพี่น้อง
กินแล้วแล้ว
กินแล้วเลยเด้อ
เออยังบ่แล้วเนาะ
ยังแต่ตัวนี้ถ้าตัวนี้ยังเห็นตีนไก่อยู่
ยังกิน
ลาพี่น้อง